ซูเปอร์ไฮลูปสเปรย์หล่อลื่นอเนกประสงค์ สนใจสั่งซื้อ ศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สาม ห้า สาม
โหคุณโก้จากง่วงๆอยู่ตื่นเลยอ่ะ
เป็นไง
ชอบ
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะผลิตขายได้
เฮ้ยสวยมากอะคุณมันจะมาเมืองไทยแล้ว คุณจะได้ลองขับบ้างไหมอ่ะจะได้ขันอาสา
ถ้ามาต้องลองถ้ามาต้องได้ลอง
เออ
แต่ยังอีก
อีกสักสามห้าเจ็ด
คือเมืองนอกเนี่ยเขาข่าวว่าจะทำตลาดภายในปี สองพันสิบสาม ก็คือปีหน้า
อ่ะฮะ แล้วถ้าเป็นเมืองไทยคุณว่าจะเข้ามาไหม
ปีหน้าสองพันสิบสาม
อีกสัก
เมืองไทยก็รออีกสักสองปี
สามสองปีเนาะ
สองปีนะครับ
เออถ้าเรายังได้จัดรายการกันอยู่นะคุณนะ
ถ้ายังมีรายการอยู่ใช่ไหม ไม่เป็นไรถ้าไม่มีรายการแล้วเดี๋ยวผมได้รถมาแล้วเดี๋ยวผมชวนคุณไป
โห
คือคือ มองทิศทางอย่างนี้ครับคันนี้เนี่ยเป็น เป็น plug-in hybrid
ค่ะ
นะครับคือวิ่งด้วยเครื่องยนต์
อืม
กับ มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานประสานกันแล้วก็มีแบบเสียบปลั๊กชาร์จได้ด้วย
ค่ะ
ครับเป็น sub name เป็นตระกูล i ครับเขามี ไอ สาม ไอแปด
อืม อืม
มี i แปด Spider อะไรพวกเนี้ยแต่คันนี้น่าจะ
ค่ะ
น่าจะมีโอกาสที่จะขึ้นลายผลิตจริงแล้วก็พร้อมขายมากที่สุดตามข่าวว่าปี
อืม
สองพันสิบสาม
ค่ะ
หรือปีหน้าเนี่ยเมืองนอกเตรียมขายแน่ๆ
อืม
ครับกับไฮบริดแบบ plug-in ข่าวที่มาบอกคือล่าสุด บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยบอกราคาออกมาแล้ว
อืม
นะครับว่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสน ยูโร
อ
หนึ่งแสนยูโรนะครับก็ประมาณ
ืม
ห้าล้านบาท
อืม
ห้าล้านบาทที่เมืองนอกนะครับ มาบ้านเรานี่
สิบ เจ็ด
สิบนี่เกินอยู่แล้วคือปกติถ้าเป็นรถนำเข้า
เกินสิบ อืม
จะต้องคูณสาม
ภาษี คูณสาม
คูณสามแต่ตัวนี้เนื่องจากเป็นไฮบริดไฮบริดนี่ได้ได้รับ
ห้า ถ้าบิดก็ได้ลดไปอีกหน่อย
ใช่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล
อืม
ครับจากเดิมคูณสามหรือต้องเสียภาษีระดับสามร้อยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ตัวนี้อาจจะเหลือเสียภาษีร้อย ร้อยต้นๆเท่านั้น
อืม
ก็คือ ก็คือไม่ต้องใช้ตรรกะคูณสาม
ก็เอาก็เอา ห้าร้อย เอ้ยเอาเอาห้าห้าล้าน
ห้าล้าน แต่ว่าก็ต้องมีระดับสิบล้านนั่นแหละ
คุณร้อยแพง สิบอะเออสิบฉันว่าสักสิบอะคุณ
ก็ต้องมีระดับ เฉียดเฉียดสิบล้านนั่นแหละสำหรับ
อืม
i แปดนะครับ
แปดเก้าสิบประมาณเนี้ย
คนที่ดูหนัง Mission Impossible
อืม
ออกมาแวบๆนะครับทอมครูซขับอยู่สำหรับ
ค่ะ
i แปด
แล้วมันมันพิเศษมันเด่นมันเจ๋งไงอะคุณ
ก็รูปลักษณ์นี่ครับรูปลักษณ์คือเป็นโครงการใหม่เป็นโครงการ i Project ของ
รูปลักษณ์เนอะ คือเห็นแล้วกรี๊ดอะไรเงี้ย
บี เอ็ม ดับเบิลยู เขา
อืม
ก็คือจะเป็นรถที่คำนึงถึงการใช้พลังงานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อ่าฮะ อืม
เนี่ยก็มาเริ่มที่ไฮบริด
ค่ะ
แล้วก็เป็นไฮบริดปลั๊กอิน
อืม
ทำตลาดแน่ปีหน้าเมืองไทยก็จะรอหน่อย
สวย
เมืองนอกประกาศราคาขายออกมาประมาณห้าล้านบาท
ค่ะอ่ะรอกันสำหรับ
น่าสนใจไหม
bmw i8 นะคะเปิดมาราคามาให้กรี๊ด
นี่เขาบอกงี้ สเปคนิดนึงนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์เบนซินสามสูบ
อ่ะยังไง อืม
นะครับผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันเนี่ยได้แรงม้ารวมกันสองร้อยยี่สิบแรงม้าก็แรงนะคุณ
อืม ก็แรงอ่ะ
แถมยังได้ประหยัดอีกต่างหาก
อืม
นะครับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยห้าวิครับ
นี่
ภายในห้าวินาที แล้วประหยัดน้ำมันระดับ สามสิบสามจุดสามสาม กิโลเมตรต่อลิตรอุ้ยน่าใช้ไหมคุณ
อืมอืม
นี่นี่นี่หนัง
อืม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 
นี่ภาพในหนัง
อืม นี่
ไอ้คันตะกี้ไม่ใช่นะ
อ๋อ
อ่านี่ต้องคันนี้ต้องคันนี้
ปึ๊บ นี่
โปรโมทหนังเขาซะเลย แต่ตะกี้ไม่ใช่อันนี้น่าจะ
อ่าทำไม่ดีไม่ใช่
X X หนึ่ง X สาม
อืม
ออกมาแวบๆในหนังก็ก็เหมือนกับเรียก
กรี๊ด เรียกเสียงกรี๊ดกระตุ้นต่อมโคความอยากได้ของคนขึ้นมาอีกเยอะเลยแหละ
กระตุ้นต่อม แล้วก็เตรียมผลิตขายจริงคือใจผมก็คิดว่ามันจะนานกว่านี้แต่เอาละมาจริงๆเร็ว
ค่ะ อืม อืม
เร็วขึ้นที่สำคัญเนี่ยถ้าดูทิศทางของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับที่เขาให้ความสำคัญกับเมืองไทยนะครับก็ อย่างปีนี้เขาก็มีซีรีส์ห้าไฮบริด
ค่ะ
เสริมเข้ามา ก็คือเขาก็มองว่าเมืองนอกมีอะไรเขาก็เอาเข้ามาทำตลาดในเมืองไทย
อืม
ขายได้ volume น้อย เขาก็ไม่สนใจก็ถือว่าเป็นการสร้างแบรนด์
ค่ะ
นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ก็เทหน้าตัดหมดเลย นะครับก็เดี๋ยวช่วง
อืม
test drive ก็จะมีความเคลื่อนไหวของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับในรุ่นซีรีส์ห้ามาพูดมาพูดถึงอีก
ค่ะ อ่ามาติดตามกันได้ว่าเป็นอย่างไร
นะครับ อ่ะรอกันนะครับ i แปดอ่า
ส่วน ไอแปด รอกันไป มาดูนี่ดีกว่า ไม่ต้องรอดีป่ะ นี่ Aston Martin ค่ะ
อ่าที่เกริ่นกันไว้
ที่เกริ่นกันไว้ตั้งแต่ตอนช่วงปิดเบรกของเบรกหนึ่งไป แต่ว่ารุ่นนั้นคือเป็นรถ ดี บี เอส ตัวซิ่ง ที่ต้องบอกว่าโดนใจ สาวๆ แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถแบบเจมส์บอนด์ด้วยนะคะ แต่ว่าในเบรกนี้เราจะมาพูดถึง Aston Martin db9 ฉลอง
ครับ
ฉลองอะไร Aston Martin เปิดตัว ดี บี เก้า หนึ่ง เอ็ม นะคะ เป็นเวอร์ชันพิเศษเฉลิมฉลองที่คนกดไลค์บนแฟนเพจของ Facebook ของ Aston Martin ทะลุ หนึ่ง ล้านคน
อืม
การตกแต่งแบบพิเศษพิเศษนี้นะคะ ก็เลยจัดขึ้นตามผลโหวตของสมาชิกแฟนเพจของ Aston Martin ว่าอยากให้มีการตกแต่ง ดี บี เก้า ในลักษณะไหนบ้าง Aston Martin ดี บี เก้า หนึ่ง เอ็ม เนี่ยนะคะ จะถูกตกแต่งลวดลายสวยงาม คาลิเปอร์เบรกสีดำนะคะ ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วใหม่ ภายในห้องโดยสารก็ โอ้โห ต้องบอกว่าสวยงามจับใจอย่างแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์ วี สิบสอง หกจุดศูนย์ ลิตรนะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้แค่ สี่จุดแปด วินาที เท่านั้นเองความเร็วสูงสุด
ครับ
สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้า
แหมแค่แฟนเพจ
เหาะไปเลยจ้า
แฟนเพจกดไลค์ครบล้านทำรถรุ่นพิเศษออกมาแล้ว
อ่า ใช่แล้ว ตอบสนองความต้องการเลยทีเดียว
และของเราถึงเท่าไหร่ยังไง
หืม หืม
เว็บเพจเราอะ
คุณถามอะไรหยาบคาย
Motoring on Air เราอะ
เออ
ถ้าเราครบหนึ่งร้อย
เอ
ไอ้นี่อะไรหนึ่งล้าน
อเขาท่า เขาท่า เออเขาครบล้าน ของเราครบสักร้อยหนึ่ง
ครบหนึ่งร้อย เดี๋ยวคุณตุ่นจะ
อะไร
แต่งตัวเซ็กซี่มาจัดรายการหนึ่งอาทิตย์
เฮ้ย
เอาไหม
ไม่เอา อาย อาย อายไม่พอนะ สงสารคนดูเหอะเชื่อ
อ่า
เชื่อดิฉันเลย คนดูไม่อยากดูหรอก
สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยเถอะ
เขาไม่อยากดูฉันหรอก
แม่
เออ
ดูดิ Aston Martin แค่กดไลค์ครบหนึ่งล้านทำรถฉลองคือเป็นรถรุ่นเดิมมาแหละรถในสายการผลิตแหละ
ฉันเชื่อ อืม ค่ะ
เอ่อ Aston Martin db9 เนี่ยก็ก็ขายกันอยู่ แต่พอ หาโอกาสเฉลิมฉลองคือคือรถดีไซน์การออกแบบเนี่ยเขาสอบถาม
อ่าฮะ ค่ะ
สอบถามคน ที่เป็นแฟนด้วยนะ
อืม
คนที่ไปกดไลค์ว่าอยากให้รถออกมารูปร่างหน้าตายังไงสีอะไร
อืม
ก็จากผลโหวตกันก็ได้มาเป็นลวดลายแบบนี้
ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แหละลวดลายแบบนี้โฉมแบบแบบนี้
แต่ไม่น่าจะขายไม่น่าจะขาย
แต่คงไม่ได้ขายก็คือแค่ทำออกมาแบบว่าเฉลิมฉลองที่คนเข้าไปกดเป็นล้านคน
ครับ
ส่วนเรานี่ถึงแม้ว่าจะไม่มีใคร
ครบร้อย ถ้าเราครบร้อยนะครับในแฟนเพจ Motoring on Air คุณตุล
ไม่เกี่ยวอะไรกับดิฉันล่ะ คุณบ้างสิ เราก็เอาของมาแจกแบบนี้เรื่อยๆ ไม่ต้องครบร้อยเราก็เอาของมาแจก
เสื้อกล้ามก็พอเสื้อกล้ามเอาเสื้อกล้ามได้ไหมเสื้อกล้าม
ทำไม ฉันไม่ใช่แหม ฉันเป็นดิฉันเองเนี่ยแหละ เป็นอย่างเงี้ยแหละดีแล้ว
อ่าอ่า ดูนะฮะ
คุณเนี่ย
เราให้เขาโหวตมาสิ ว่าถ้าครบล้านแล้วเขาจะยังไงกันดี
เอาให้ได้แค่สักครบ พันสองพันก่อนดีกว่าไหม ไม่ต้องมาครบล้านหรอกคุณ
อ่า คือนี่คือเกินเกินร้อยไปแล้วใช่ไหม
ต้องถามทีมงาน
อืม
ว่าเท่าไหร่ สามร้อยกว่าแล้ว
สามร้อยกว่าแล้ว
เออ
แล้วเอาเท่าไหร่ดีถึงพัน ถึงพันเดี๋ยวจะมีถึงพันก็จะมีอะไรพิเศษมา
ทำไม ข้างในบอกข้างในบอกห้าร้อยละกัน
ห้าร้อยอ่ะ
เออ
ห้าร้อยของแจกมันมีอยู่แล้วคุณ
ของแจกก็มีอยู่แล้วก็หาจองของแจกพิเศษพิเศษมาให้ไง
คือของแจกเนี่ยผม ผมมีแจกให้ทุกอาทิตย์อยู่แล้วแต่คนเนี่ยเขาอาจจะอยากดูอย่างอื่น
เออ ก็หมายถึงคนใน คนในเว็บอะไรอย่างงี้ไงถ้าเข้าไปติดตามเป็นแฟนเพจ Facebook เราอะ Motoring on Air
แหม อ่ะเดี๋ยวให้ครบห้าร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำอะไรหรือเดี๋ยวโหวตเดี๋ยวโหวต
เออ เออเดี๋ยวโหวตมาแล้วกันอ่ะ ให้คุณโก้อะไรสักอย่างก็บอกมา
ให้คุณตุลใส่เสื้อกล้ามมาจัด อะไรเงี้ย
คุณนี่เอ้ยคุณโก้แต่งหญิงมาจัดรายการ
ชี้นำไปปะ
ข้างในเขาโหวตมาเห็นไหมคุณเดี๋ยวฉันแต่งเป็นผู้ชาย
แล้วคุณแต่งอะไรอ่ะ
เออ
ผมเหมือนผมเสียเสียอยู่คนเดียวเลย
เฮ้ยเป็นไรฉันดิฉันเสียสละนะ
คุณแต่งเป็นผู้ชาย
ดิฉันเป็นดิฉันเป็นผู้หญิงงามๆดิฉันจะแต่งตัวเป็นผู้ชายมาจัดรายการเออแล้วคุณแต่งเป็นผู้หญิง
อ๋อแล้วผมแต่งเป็นผู้หญิง เออมันก็เท่ากันดีมันก็ดูว่าไม่
ใช่ ดู balance จริงๆเดี๋ยวดิฉันยอมติดหนวดเลยเดี๋ยวใส่
เออ ติดหนวด
ติดเออผู้ชายเลย
ผมแบบบิกินี่มาแบบนี้
เออแล้วคุณมาเป็นบิกินี่เลย
เออมันก็เท่าๆกันนะ
ใช่ใช่
ไม่มีใครเสียเปรียบเท่าไหร่
ไม่มีใครเสียเปรียบจริงๆนั่นแหละอ่ะ
เออเอออ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูที
งั้นเดี๋ยวลองดู
เออ เอ๊ะแปลกๆนะ
เออนั่นน่ะสิคุณตัว
นะ
เห็นไหมข้างในเขาโหวตมาว่าโอเค
เอาเดี๋ยวให้ให้ได้ครบครบห้าร้อยก่อน
อ่ะในช่วงนี่ เขาว่าร้อยก่อนเดี๋ยวว่ากันหรืออาจจะหาของอื่นๆมาแจกเพิ่มเติมเป็นเป็นคืนกำไรให้คุณผู้ชมก็แล้วกันนะรายการอื่นก็มีของจงของแจกรายการนี้เราเน้นของแปลก
ครับ เอาเอาไปที่ข่าวอื่นดีกว่า
อ่ะ
นะครับ
ไปกันที่อ่ะไปไม่ถูกเลย
Mazda
Mazda หยุดผลิตเครื่องยนต์โรตารี่คุณ
ก็เป็น ก็เป็นข่าวมานานแล้วนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีทั้งเรื่องของ เอ่อ ข้อกำหนดของแต่ละประเทศนะครับไม่ว่าจะเรื่องไอเสียเรื่องอัตราบริโภคน้ำมัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แน่นอนละเครื่องโรตารี่เนี่ยนะครับ
อืม
เครื่องแบบลูกสูบสามเหลี่ยมหมุนวนเนี่ยนะฮะภายในกระบอกสูบเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นเทคโนโลยีนานแล้วนะครับหลายสิบปีแล้ว
ค่ะ
แรงจริงรอบจัดจริง
อืม
ขับสนุกเร้าใจจริงนะครับถ้าใครชอบมาตั้งแต่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด แล้วก็มา อาร์ เอ็กซ์ แปด เนี่ย
แต่ตอนนี้ไม่ผลิตละ
แต่ตอนนี้ก็มีข่าวว่า จะต้องหยุดไปแล้วล่ะคือตามข่าวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาร์ เอ็กซ์ แปด เนี่ยเตรียมจะหยุดการผลิตแน่ๆเลยนะครับ
ค่ะ
จะไม่มี อาร์ เอ็กซ์ แปด แล้วนะครับ
อืม
ตั้งแต่มิถุนายนปีหน้าฉะนั้นเครื่องโรตารี่ที่ ที่อยู่ใน อาร์ เอ็กซ์ แปด ก็ต้องหยุดไปด้วย
ก็หยุดหมด
นะครับโรตารี่ก็ถือว่าอึดมากนะครับอึดทั้งในแง่ของการกัดฟันทำตลาดมาได้ในสภาวะที่โลกต้องการ
ค่ะ สิ่งแวดล้อมดีๆต้องการประหยัดพลังงานห้ามใช้รถแรงเกินไปเพราะไม่อย่างนั้นคุณจะดูเป็นคนที่ทำลายโลก
ใช่แต่ทุกแต่ทุกวันนี้ก็เริ่ม
ถูกไหม
เริ่มลดมาแล้วอย่างอาร์
อืม
เอ็กซ์ เจ็ด เองขออภัยครับ อาร์ เอ็กซ์ แปด เองก็ขายได้ไม่กี่พันคันแล้วล่ะ
ไม่อืมน้อยแล้วล่ะ
น้อยมากนะครับแล้วก็เตรียมหยุดสายการผลิต
อือฮึ
มิถุนายน
ค่ะ
ปีหน้า นะครับ
เรื่องของเทคโนโลยีนะคุณเก่าไปใหม่มาอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเนาะ
The Mazda R X eight is unique in the coupe class.
คือส่วนหนึ่งเนี่ย Mazda เขาก็ไปทุ่มเขามีอีก
For it, its
ค่ะ
เทคโนโลยีหนึ่งนะครับเป็นเครื่องยนต์เนี่ยแหละ
doors also makes it one of the
Skyactiv
อื
ทั้ง
most practical
ม
เครื่องยนต์ดีเซล
coupes.
เบนซิน
As well as its clap-hat
ค่ะ
นะครับเป็น Skyactiv
doors, the R X eight has a unique engine.
ใช้
The rotary motor gives the Mazda its distinctive exhaust
เครื่องเล็กๆใช้เทอร์โบ รีดเอานะครับ
ค่ะ
note and plenty of power, though it makes it more
ก็จะเตรียมใส่ใน
than many rivals.
ตัว เอส ยู วี เล็กของเขา
The R X eight's trim levels are divided by which engine
นะครับซี เอ็กซ์ ห้า ที่น่าจะมาทำตลาดบ้านเราต้นปีหน้านั่นแหละ
The lower power model comes with a superb nine-speaker
ก็คือ ทำทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีการค้นคว้าวิจัย
ค่ะ
It also has
คือเครื่องโรตารี่เนี่ย
electric front
มันจะตันแล้ว
and ISOFIX
แต่ถ้าคุณจะพัฒนาให้มันไปมากกว่านี้ก็คงต้องใช้เงิน
in the rear.
สูง
R X eight version
อืม
ก็เอาเงินเนี่ยมาพัฒนาของ
seats as standard,
Skyactiv ที่มันเป็นทิศทาง
satellite navigation.
ของโลกดี กว่า
Sunroof is an option
อืม
ก็คือให้เรื่องการประหยัดน้ำมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมขับขี่ดี
style, but it's not at the
อ่า
แล้วก็ขายได้จริงๆจังเป็นเรื่องเป็นราวด้วย
expense of main instruments are
อืม
โรตารี่นี่ก็จะได้แต่พวกรถสปอร์ตถูกไหม
there's no speedo dial.
ค่ะ
ขับ เร็วๆรอบ
Instead, there's a digital speed readout to the rev counter's face.
สูงๆขับ สนุกสนานเนี่ย เอาละมีให้
The satellite navigation screen pops out of the dash top and has an easy-to-read screen.
แต่นี่นะ ครับถึงวันหนึ่ง ก็ต้อง
The steering only adjusts for height, but the seat can be moved up
ตัดสิน ใจ หยุด
ค่ะ
or down, so finding a good driving position.
แต่ ก็ไม่แน่ว่าโครงสร้างของ เครื่องยนต์โรตารี่นี่จะ
The Mazda R X eight's rotary motor
จะหยุดไปเลยนะครับ
thermal engines.
ต่อไปในอนาคตก็อาจจะปรับ เอามาใช้
Either one hundred eighty-nine or
ในทางใดทางหนึ่ง
twenty-eight brake horsepower from a mere one point three litre capacity.
ก็เป็นไปได้ แต่ประเด็นคือมันต้องใช้ตังค์วิจัยเยอะนั่นแหละ
Engine has slightly more
คือต่อไปก็ต้องมีไฮบริดตามมา
both versions need lots of
อะไรตามมาต่อไปเขามองว่าอาจจะเป็นไฮบริดจับคู่กับโรตารี่ก็ได้ใครจะไปรู้
sing all the way to nine thousand R P M.
ค่ะ
At such dizzy revs, the six-speed manual gearbox maintains its precise shift.
ต้องตามดูกันต่อไป ครับนั่นเป็นเรื่องของ
อ่ะนั่นคือ Mazda กับ
The R X eight has stable, poised
เครื่องยนต์โรตารี่ที่จะ
เครื่องยนต์โรตารี่นะคะ
ต้องหยุดกันไปแล้วล่ะ
หยุด หยุดการผลิต
คือผมก็ไม่อยากจะบอกว่าแบบหยุดไปเลยครับ
ก็อาจจะหยุดชั่วคราวก่อนตอนนี้เบรก
อืมเพราะจากเดิมเนี่ยตอนที่หยุด อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ไป
ค่ะ
มีช่วงหนึ่งนะครับที่หยุด อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ไปเรื่องปัญหาน้ำมันเรื่องอะไรพวกนี้
อืมอืมก็กลับมาผลิตใหม่
ก็ หยุดไปสักสองปีอ่ะก็กลับมาเป็น
ค่ะ
อาร์ เอ็กซ์ แปด
อืม
ก็เนี่ยเขาดูทิศทางดู
ค่ะ
ดูกระแสลมดูการตลาดนะครับคือเทคโนโลยีมันมีอยู่ในมืออยู่แล้วคุณตุล
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมมันมีอยู่ในมือแล้วอยู่ที่ว่าจะหยิบมาใช้ให้มันเหมาะกับสถานการณ์ตรงนั้นอย่างไรแต่อย่างทุกวันนี้
อืม ก็เรียกว่า อาจจะแค่เบรกอะคุณไม่ได้ถึงกับหยุดไปซะทีเดียว
แต่คราวนี้ดูมันถ้าจะหยุดยาวไง
อ่ะดูนะท่านนี้
เพราะมันมันกับกระแสโลกมันไปไม่ได้คือถ้าโรตารี่จะมามันต้องมาในลักษณะอื่นอาจจะไปจับกับไฮบริดอาจจะไปจับกับ
มันไม่ได้จริงๆค่ะ อืม
ไฟฟ้าอะไรให้มันให้มันช่วยประหยัดมากขึ้น
อะไรสักอย่างที่มันมันรวมกันได้
อืมเดี๋ยวก็ต้องรอดูครับทำได้หมดแหละครับพวกญี่ปุ่นเขาเก่ง
นะคะ คือเขาอาจจะหยุดไปชั่วคราวเพื่อไปพัฒนาเพื่อไปพัฒนาที่จะไปความร่วมมือกับที่อื่นอย่างที่คุณบอกเพราะว่า
ครับ
พวกเทคโนโลยีแบบนี้ถ้าหยุดพัฒนาก็ไม่ได้นะก็ตายนะคุณ
แต่คือตอนนี้มันขายขายไม่ได้เพราะมันติดด้วยข้อจำกัดเรื่อง
สู้ไม่ได้ อืม
emission นะครับเรื่องมาตรฐานไอเสียเนี่ยมันไม่ผ่าน
ค่ะ อืม อืม
เรื่องอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยไปขายในบางประเทศกินน้ำมันขนาดนี้ปล่อยไอเสียขนาดนี้เขาก็ไม่ให้ขาย
ก็ไม่ได้ อ่าใช่
นะครับต้องมาลองดูการพัฒนา
ค่ะ
ก้าวต่อไปนะครับแต่ที่ใกล้ๆเนี่ยก็จะเจอ Skyactiv ก่อนละ
อืม
นะครับระบบเทคโนโลยีช่วยเรื่องให้รถขับขี่ดีขึ้นประหยัดน้ำมันกินน้ำมันน้อยลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ใกล้ๆนี้เจอกับ Skyactiv ก่อนสำหรับ Mazda
ค่ะอ่ะอันนั้นคือ Mazda หยุดไปเรียบร้อยนะคะสำหรับ
มีอีกหนึ่งหยุด
อีกหนึ่งอันนั้นอีกหนึ่งอันนี้อีกหนึ่งหยุดแต่นี่ปิดเลย
เนี่ยแหละมันก็เชื่อมโยงจากเมืองไทยอ่ะเขาว่าไงครับ
เออ โรงงาน Ford Motor ประกาศว่าบริษัทจะปิดโรงงานประกอบรถยนต์ในฟิลิปปินส์นะคะ ตามแผนปรับโครงสร้างในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งเป็นไปในเรื่องของแผนการลดค่าใช้จ่ายของ Ford ตลาดฟิลิปปินส์หันมานำเข้ารถยนต์จากโรงงานอื่นทั่วโลก ก็ส่วนใหญ่มาจากไทยแลนด์นี่แหละจ้า
อ่า ครับ
คือมาขยายที่ไทยแทน แต่ว่าที่อื่นปิด ก็คือที่ฟิลิปปินส์ก็ปิดลงนะคะ ซึ่ง เรนดี้ ครีเกอร์นะคะของ Ford Group ฟิลิปปินส์บอกว่า Ford เนี่ยศึกษาสถานการณ์แล้วก็โอกาสที่เป็นไปได้ทั้งหมดแล้ว ไม่สามารถจะหาเหตุผลทางธุรกิจที่แข็งแกร่งพอสำหรับการผลิตในอนาคตที่ฟิลิปปินส์ต่อไปได้นะคะ คือที่เมืองซานตาโรซานะคะ Ford เนี่ยทุ่มงบลงทุนประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ นับตั้งแต่โรงงานเปิดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ผลิตรถยนต์ได้ สามหมื่นหกพัน คันต่อปี มีพนักงาน สองร้อยห้าสิบ คน พนักงานที่ได้รับผลกระทบบางส่วนจะถูกยกย้ายไปอยู่ฝ่ายขายและการตลาดในฟิลิปปินส์หรือว่าโรงงานอื่นๆในภูมิภาค ฟอร์ดเป็นผู้ส่งออกรถยนต์เพียงรายเดียวของฟิลิปปินส์ที่มีตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งไทย อินโดนีเซีย และมาเลเซีย ซึ่งตอนนี้รับหน้าที่ผลิต เอส ยู วี Escape เพียงรุ่นเดียว แล้วก็หยุดเตรียมที่จะหยุดการผลิตภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ค่ะ
ครับคือตอนนี้ Escape ก็เป็นโมเดลเก่านะครับ
ค่ะ
ก็จะเตรียมหยุดการผลิต แน่นอนสิ้นปีนี้พร้อมๆกับไปพร้อมๆกับการหยุดการผลิตที่โรงงานแห่งนี้คือข่าวมีมานานแล้ว
ค่ะ
ข่าวนี้มีมาหลายปีแล้วว่าว่า Ford เตรียมจะหยุดการผลิตที่ฟิลิปปินส์
อืม
นะครับเนื่องจาก volume ก็น้อย
อืม
คุณดูดิถ้าเทียบกับเมืองไทยเนี่ย
อืม
เราผลิต
เพียบ
ถ้าถ้าเป็น Ford เองก็ผลิตหลายหมื่นคันนะครับแต่ฟิลิปปินส์ผลิตยังถือว่าผลิตน้อยแต่ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องของสัญลักษณ์ด้วยอันนี้ในเชิงลึกนะครับผมเล่าให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นเรื่องของสัญลักษณ์ความผูกพันระหว่างฟิลิปปินส์กับอเมริกา
อืม
ที่จะว่าที่ว่าทำไมต้องมาลงก่อน
อ่า
ใช่ไหมครับอเมริกามาลงทุนในฟิลิปปินส์เห็นไหมฉันรักประเทศเธอขนาดไหนเพราะเดิมเขาก็เป็นเมืองขึ้นเป็นเจ้าของกันมานะครับก็เป็นเป็นสัญลักษณ์ของการลงทุนของการลงทุนของการ
ค่ะ ค่ะ เออ มันขึ้นกันใช่ค่ะ
มิตรจิตมิตรใจที่ที่มาลงทุนนะครับก็ยังต้องยืดเยื้อต่อไปแต่ในเมื่อถึงวันหนึ่ง
อ่า แต่ว่ามัน พอมันไปไม่รอดจริง
ถึงวันหนึ่งมันต้องปรับโครงสร้างธุรกิจให้มันสู้ให้มันแข่งขันได้
ๆค่ะ ค่ะ
แล้วโรงงานใหม่ที่ไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็คือได้เปรียบกว่าได้เปรียบทั้งในเรื่องของ
ใช่
volume การผลิตต่อปีความพร้อมของซัพพลายเออร์
อืม อืม อืม
มาตัดสินใจลงทุนที่ไทยแล้วตะกี้คุณตุ่นก็รายงานไปว่าตั้ง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน
ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทมานั่งโรงงานใหม่ที่จังหวัดระยอง
อืม ใช่ค่ะ
ไหนจะมี เอ เอ ที อีก
ค่ะ
ที่ร่วมลงทุนกับ Mazda
ค่ะ
นะครับแค่สองโรงงานนี้ก็ครอบคลุมในอาเซียนได้แล้วฉะนั้นฟิลิปปินส์ก็ต้อง
อืม ค่ะ ก็ต้องหยุดยุติบทบาทไปนะคะคือ
ยุติบทบาทลงไป นะครับอย่าง Ford Focus ที่
ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นทุกวันนี้นะไม่ใช่โมเดลใหม่นะโมเดลใหม่ที่เตรียมจะเปิดตัวสิงหาคมเนี่ยนะครับผลิตที่ที่โรงงานระยองโรงงานแห่งใหม่แต่โฟกัสเดิมๆที่ขายกันมาเนี่ยอันนี้คือเรานำเข้ามาจากฟิลิปปินส์เขาเนี่ยนะครับแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยได้ใช้ของที่ผลิตในไทย
ค่ะ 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 อืม
ใช้ในไทยแล้วก็ส่งออกได้ด้วย
ค่ะ ก็ปรับโครงสร้างนะคะไปสำหรับเรื่องของ Ford เหมือนออฟฟิศเราปรับโครงสร้างปะ
ออฟฟิศเราล่ะ ปรับแล้วเหรอ
ขายขายกันปะ ครับ
<laughs> ปรับนะ
ออกไปตั้งเยอะนะออกไปเพียบเลย
ทั้งหลายทั้งปวงก็เพื่อค่าใช้จ่าย
จ้าถูกต้อง
อืม เข้ามาจนได้
<laughs> ก็ดีใจพอฟังเรื่องปรับโครงสร้างปุ๊บ
เออ
ปุ๊บความคิดแวบเข้ามาเลย
เออเดี๋ยวอาทิตย์อาทิตย์หน้าเขามีงาน
อันเสาร์หน้าเสาร์หน้าหยุดบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะสำหรับ Motoring อ่าเพราะว่าเสาร์หน้าเขามีงานมีงานที่ที่สถานีเราเนี่ยแหละค่ะใครสนใจก็แวะมากันได้นะคะงานสุขภาพแล้วช่วงบ่ายๆแบบนี้เนี่ยคุณสนธิเขาขึ้นพูดเองด้วยนะ
ขึ้นพูดแล้วก็จะมีคุณตุ่นเป็นพิธีกร
ไม่ฉันไม่ได้มา
อ่าเมื่อกี้บอกมา
ดิฉันไม่ได้มาในช่วงคุณสนธิสิคุณสนธิ
อ่ารู้หมายถึงว่าไปงานไง
ดิฉันดิฉันมาวันวันวันอาทิตย์ช่วงช่วงสาย
วันอาทิตย์ คือขึ้นเวที
งานมีสองวันมีทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ช่วงวันเสาร์เนี่ยเพื่อนๆอยู่กันเพียบอยู่แล้วล่ะ
ครับ อืม
แล้วก็พี่แอนจินดารัตน์จะอยู่ช่วงช่วงบ่ายๆก็สัมภาษณ์นายสัมภาษณ์คุณสนธิ
ครับ
นะคะก็ดิฉันจะโผล่มาประมาณวันอาทิตย์ช่วงสายๆเออร่วมร่วมร่วมเขามีสินค้า
แล้วก็ร่วมขายของเขาด้วยเขามีสินค้าราคาถูกลดกระหน่ำ
เออก็มาช่วยช่วยออฟฟิศเนี่ยแหละค่ะใครสนใจมากันได้นะคะก็ตอนนี้เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่นี่เราข้ามข้ามเรื่องไปก่อนนะ แหมก็พูดเรื่องออฟฟิศปุ๊บ
ก็คุณแล้วมาปรับโครงสร้าง
เออปรับโครงสร้างไงต้องช่วยกันนิดนึงอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมา test รถกันต่อนะคะสักครู่ค่ะ